สวัสดีครับ อยู่กันในเกม Princess Connect Re: Dive ครับผม Valeforu เช่นเคยนะ
素敵な仲間が増えますよ。
จะว่าไปอ่ายังไม่ได้รายงานผลตู้ของโนโซมิซัมเมอร์เลยใช่ปะ บ่ะมาดูกันเลยครับว่าผมเปิดกาชาไปแล้วเป็นไงบ้าง <laughs> โดนอีกแล้วอ่ะ อ๋อ ล้างตู้อีกแล้ว โอ้ ช่วงนี้โดนล้างตู้บ่อยมากเลย ดวงไม่ค่อยจะดี หรือว่าเป็นเพราะค่าตัวของโนโซมิแพงหรือเปล่านะ เป็นไอดอล
水着のアイドルと二人っきりだよ。 <laughs> ドキドキしちゃうね。
อ่ะ กลับมาเข้าเรื่องของเราครับ คอนเทนต์รีวิวตัวละครที่กำลังจะเข้าตู้กาชา
あなたのために歌います。夏の歌を。
จิกะซัมเมอร์ อ่า ก็เป็นตัวละครคนสุดท้ายแล้วนะ สำหรับชุดซัมเมอร์ในเซตนี้ของเหล่าสาวๆไอดอล แล้วก็จะเป็นจิกะร่างที่สามด้วยนะ สำหรับเซิร์ฟไทย ก็คือทั้งตัวของซึมุกิ โนโซมิ แล้วก็จิกะจะมีสามร่างเท่ากันหมดเลยนะ ตอนนี้ในเซิร์ฟไทย สำหรับตัวนี้ครับ จิกะซัมเมอร์จะเป็นแค่ตัวละครธรรมดาเท่านั้นนะ ไม่ใช่ตัว limit ก็คือจะมีโอกาสหลุด rate จากตู้อื่นได้ หรือว่าเราจะเก็บเศษให้ครบ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เศษเพื่อแลกตัวเอาก็ได้เหมือนกัน อ่า แล้วก็ตู้นี้ครับ กำลังจะเข้าเซิร์ฟไทยในวันนี้แล้วนะ ก็คือวันที่ แปด ธันวาคมเนาะ ตอน สิบเอ็ด โมง มาดูกันที่ตัวของจิกะ สำหรับร่างนี้ก็ยังคงเป็นตัวละครสาย support เหมือนเดิมนะ อ่ะ เพียงแต่ว่าจะไม่ได้มี skill เสก fairy เหมือนกับสองร่างแรกแล้ว แต่จะมีจุดเด่นตรงที่สามารถเพิ่มพลังป้องกันเวทครับ ได้แบบมหาศาลแทน อ่ะ บวกกับมี skill heal ให้กับเพื่อนที่เลือดน้อย แล้วก็กาง barrier บวกกับเพิ่ม defense ให้กับทั้งทีมได้อีก แล้วก็ตำแหน่งยืน อ่ะ จะได้ขยับขึ้นมาเป็นตัวละครแถวกลางด้วย จากเดิมที่สองร่างแรกอ่ะ จะเป็นตัวละครแถวหลังทั้งคู่เนาะ สำหรับไอเทมสวมใส่อาจจะเป็นของตัวละครสาย support นะ ก็คือไอเทมจะคล้ายๆกับตัวของยุยหรือว่ามาโฮะเลย อาวุธหลักจะเป็นไม้เท้าของสาย sup ครับ ที่จะเน้นบวกเลือดกับ defense เป็นหลักนะ ใส่สองช่องข้างบน แล้วก็พวกชุดกับเครื่องป้องกันครับ อีกสองช่องนะ ตรงกลาง ส่วนเครื่องประดับข้างหนึ่งจะเป็นของสายเวท แล้วก็อีกข้างหนึ่งจะเป็นของสาย defense ทำให้ตัวของจิกะค่อนข้างจะถึกพอสมควรเลย พลังป้องกันของกายภาพอ่ะมี ห้าร้อยหกสิบแปด อ่ะพลังป้องกันเวทครับ เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า แล้วก็ค่า เอช พี นะ เจ็ด เอ้ย สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เอาจริงๆก็คือจะถึกได้กว่านี้อีก แต่ว่าอย่างที่เห็นอ่ะอ่ะว่าผมไม่ได้ทำพวกไอเทมที่บวก defense เลยเนาะเมื่อกี้ ส่วนพลังโจมตีเวทอ่ะจะมีอยู่ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเจ็ดสิบ กับค่าคีครับ อันนี้จะมีอยู่แค่ สามร้อยสามสิบห้า เท่านั้น ต่อไปอ่าค่า แซด ที พี จะมีอยู่ สิบเจ็ด นะ แต่ว่าถ้าเป็นของเซิร์ฟไทยอ่ะที่มี rank bonus ก็จะได้ ที พี ตรงนี้ครับ บวกขึ้นมาอีก สิบ หน่วยเนาะ กลายเป็นทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด เลย ส่วนลดการใช้ ที พี อาจจะมีอยู่ ยี่สิบเอ็ด ฮิวได้แรงขึ้น หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่าความแม่นยำมีศูนย์ ดูดเลือดก็มีศูนย์ อ่ะเพราะว่าเป็นสายเวทเนาะ แล้วก็เป็นตัว sup ด้วย อ่ะไม้เท้าของสาย support อ่ะจะไม่มีอันไหนเลยที่บวกค่าดูดเลือดให้ ต่อไปมาดูกันที่สกิล ยู บี Summer Ocean Symphony สกิลนี้จะ buff เพิ่มพลังป้องกันกายภาพกับเพิ่มพลังป้องกันเวทระดับกลางให้กับทุกคนในปาร์ตี้ จากนั้นจะกาง barrier ดูดซับ damage อ่าที่จะดูดซับได้ทั้ง damage กายภาพแล้วก็ damage เวทนะให้กับทุกคนด้วยอ่าที่เลเวลสองร้อยแปดครับ ตัวเลขของ buff defense จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หน่วยนะทั้งคู่ แล้วก็ barrier ครับ อันนี้จะดูดซับ damage ได้อีก ห้าพันสองร้อยยี่สิบห้า หน่วยอ่ะส่วนระยะเวลาอันนี้จะอยู่ได้ สิบแปด วิ เท่ากันทุก buff เลย ต่อไปสกิลที่หนึ่ง Ocean Protection สกิลนี้จิกะจะใช้ตัวเองเป็นศูนย์กลาง เพื่อ buff พลังป้องกันเวทระดับใหญ่พิเศษให้กับคนที่อยู่รอบๆ โดยจะสามารถเพิ่มพลังป้องกันเวทอะได้ถึง หกร้อยยี่สิบเจ็ด หน่วยเลยนะที่เรียกว่า สองร้อยแปด จัดว่าเยอะมากๆ แล้วก็ในทุกครั้งที่ใช้สกิลนี้ผลของการ buff จะถูกลดทอนความสามารถลงไปเรื่อยๆ สูงสุดก็คือ สาม ครั้งครับ ที่ buff จะโดน downgrade ยกตัวอย่างเช่นถ้าใช้สกิลนี้ครั้งแรกอ่ะก็จะได้ buff พลังป้องกันเวทแบบเต็มจำนวนครับ ก็คือ หกร้อยยี่สิบเจ็ด หน่วย แต่ว่าพอใช้ครั้งที่สองอ่ะ buff จะเหลือแค่ สี่ร้อยแปดสิบ พอใช้ครั้งที่สามก็จะเหลือแค่ สามร้อยสามสิบสาม แล้วก็ตั้งแต่ครั้งที่สี่ลงไปนะ ก็จะได้ buff แค่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก หน่วยเท่านั้น พอ get ใช่ไหม อย่างว่าสกิลนี้คือ buff โหดเกินไปนะ ก็เลยต้องโดน downgrade ทุกครั้งที่ใช้งาน แต่ว่าการ downgrade อ่ะจะ down แค่ สาม ครั้งเท่านั้น อ่า ส่วนตั้งแต่ครั้งที่สี่ลงไป อันนี้ก็จะได้เป็นค่าตายตัวเนาะ ส่วนระยะเวลาของ buff อันนี้จะอยู่ได้นาน สิบสอง วิ ต่อไปสกิลที่สอง Dolphin Song สกิลนี้จะฟื้นเลือดให้กับเพื่อนของเราหนึ่งคนนะที่มี เอช พี เหลือน้อยที่สุด แล้วก็จะฮิวเลือดให้ด้วยครับแบบ regen โดยที่เลเวลสองร้อยแปดอ่ะจะฮิวเลือดแบบครั้งเดียวนะอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด แล้วก็ฮิวเลือดแบบ regen ครับ อีกวิละ ห้าร้อยแปดสิบหก รีได้นาน แปด วิเลย ต่อไปมาดู pattern ของการใช้ skill move แรกจะใช้ skill ที่หนึ่งเพิ่มพลังป้องกันเวทให้กับคนที่อยู่รอบๆ move ที่สองจะใช้ skill ที่สองครับ heal move ที่สามจะเป็นโจมตีธรรมดา อ่า move ที่สี่จะเป็น skill ที่หนึ่งนะบวก defense อีกครั้ง แล้วก็ move ที่ห้าครับจะเป็นโจมตีธรรมดา move ที่หกจะเป็น skill ที่สองนะ heal รอบสอง อ่ะแล้วถึงจะเข้า loop ในส่วนของ loop skill อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะ loop จำได้ง่าย อาจใช้ skill สลับกับการโจมตีเลย ในการวนกันเก้า action ครับ จะใช้ skill ได้ถึง สี่ ครั้งเลยนะ แบ่งเป็น skill หนึ่ง สอง ครั้ง แล้วก็ skill สองอีก สอง ครั้ง ส่วนที่เหลือทั้งหมดอาจจะเป็นการโจมตีธรรมดา
ブレッシング。
ต่อไปมาดูตัวอย่างการใช้งานใน Arena อันนี้จะเป็นทีมแบบรอเคาน์เตอร์นะ ก็คือให้โยริของอีกฝ่ายอ่ะยิงมาก่อน อืม เลือดไม่ค่อยจะลดเลย ขนาดโยริเป็นตัวที่บางนะ ยังเสียเลือดแค่ครึ่งหลอดเท่านั้นเองอ่ะ โอ้ แต่ว่า <laughs> skill ของอิโนริอันนี้แรงอยู่นะ เพราะว่าเป็น damage กายภาพเนาะ นานากะ ตายเลย คือจิกะของเราอ่ะ skill ที่หนึ่งเพิ่มได้แค่พลังป้องกันเวทเท่านั้นอ่ะ ก็คือคล้ายๆกับตัวของลินนั่นแหละ แต่ว่าของจิกะจะเพิ่มพลังป้องกันได้เยอะกว่าแค่นั้นเอง
決めるんだから。とっておきよ。裁きの雷。ジャッジメントジャベリン。みんなのために奥の手よ。決めるんだから。裁きの雷。ジャッジメントジャベリン。 I'm a winner。
อ่ะ ถ้างั้นก็มาเข้าช่วงสรุปท้ายคลิปกันเลย ข้อดีกับข้อเสียของจิกะ อย่างที่ได้เห็นกันไปในตัวอย่างเมื่อกี้เนาะ อ่ะสำหรับใน arena จิกะจะมีความคล้ายกับตัวของลินเลย ที่ move แรกสามารถเพิ่มพลังป้องกันเวทให้กับทีมได้ อ่ะทำให้เราสามารถเล่นเคาน์เตอร์ตัวสายเวทอย่างโยริหกดาวใน arena ได้ อ่าใช้งานได้เหมือนกับตัวของลินเลย แต่ของจิกะจะได้เปรียบตรงที่เพิ่มพลังป้องกันเวทใน move แรกได้เยอะกว่านะ ก็คือเพิ่มได้ถึง หกร้อยยี่สิบเจ็ด หน่วยเลย แถมระยะ buff ก็กว้างกว่าด้วย อ่ะไม่เหมือนกับตัวของลิน คือระยะ buff ของลินอ่ะแคบมากๆนะ อ่ะตัวที่ยืนอยู่แถวหน้าส่วนใหญ่ buff ไปไม่ถึง กลับกันตัวของจิกะครับ buff อะไปถึงตัวของเปโกะได้เลยนะ อาจจะมีแค่พวกคาโอริ จุน คูกะ พุดดิ้ง อ่ะพวกตัวที่ยืนอยู่ข้างหน้าสุดๆอ่ะที่ buff ไปไม่ถึง อ่ะแต่ว่าบางทีตัวของเปโกะก็มี buff ไปไม่ถึงอยู่นะ ก็คือขึ้นอยู่กับตำแหน่งยืน อ่ะบางครั้งตัวละครก็ขยับขึ้นข้างหน้าเนาะ หรือบางครั้งก็ขยับลงมาข้างหลัง อ่ะขึ้นอยู่กับการจัดทีมของทั้งสองฝั่งอ่ะ บวกกับจิกะครับมี skill heal ที่สามารถใช้ได้ค่อนข้างบ่อยด้วยอ่ะเป็น heal แบบก้อนใหญ่กับ heal แบบ regen ครับในแค่หนึ่ง skill ใน arena ก็คือกลายเป็นเพิ่มตัวถึกที่มี buff เพิ่ม defense กับ heal ให้กับทีมเข้าไปอีก ปกติแค่ตัวของพวกพี่สาวชิซุรุหรือว่าคุรุมิอ่ะบางทีเราก็รู้สึกว่าฆ่ายากแล้วใช่ไหมถ้า damage ไม่พอ นี่คือเพิ่มตัวที่เพิ่มพลังป้องกันเวท move แรกแบบเยอะที่สุดเข้าไปอีก บวกกับ ยู บี ของจิกาครับอ่ะเป็นอะไรที่โหดเหมือนกันนะ เพิ่มทั้งพลังป้องกันกายภาพ พลังป้องกันเวทอ่ะกาง barrier ดูดซับ damage ให้กับทั้งทีมอีก ซึ่งตัวของจิกะซัมเมอร์อ่ะน่าจะเป็นคนแรกเลยที่สามารถกาง barrier ดูดซับ damage แบบทั้งสองประเภทให้กับทั้งทีมได้ สำหรับคนที่ยังไม่รู้อ่ะหลักๆครับ barrier จะแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆ ก็คือ barrier ป้องกัน damage กับ barrier ดูดซับ damage อย่าง barrier ของยูหกดาว หรือว่าของยูคาริหกดาว อันนี้จะเป็น barrier แบบป้องกัน damage ก็คือพอโดน damage ครบ barrier ก็จะแตก ส่วน barrier ดูดซับ damage ของจิกะอ่าอธิบายง่ายๆก็คือ เวลาที่โดน damage อะ damage นั้นจะเปลี่ยนมาเป็น heal ให้แทน หรือพูดง่ายๆก็คือเป็น barrier ในเวอร์ชั่นที่ป้องกัน damage บวกกับการ heal นั่นแหละ แล้วก็ barrier ประเภทเดียวกันน่ะจะไม่สามารถซ้อนทับกันได้ พูดมาถึงขนาดนี้หลายคนก็น่าจะพอรู้แล้วเนาะ อ่ะก็คือ barrier ของจิกะสามารถใช้คู่กับ barrier ของยูหกดาว หรือว่ายูคาริหกดาวได้นั่นเอง ก็คือเพิ่มความถึกเข้าไปอีก แถมพอโดน damage ก็ heal เพิ่มขึ้นมา นี่แหละคือความเจ๋งของจิกะซัมเมอร์ ส่วนข้อเสียอ่ะก็อย่างที่รู้ๆกันเนาะ skill ที่หนึ่งของจิกะที่ buff เพิ่มพลังป้องกันเวทอ่ะพอใช้ครั้งที่สองครั้งที่สามก็จะโดน down เกรดลงไป อีกอย่างก็คือจะไม่สามารถป้องกัน skill ของฮัตสึเนะซัมเมอร์ใน move แรกได้ เอาจริงๆ แม้แต่ตัวของลินก็กันไม่ได้นะ move แรกของฮัตสึเนะซัมเมอร์นี่คือโคตรเร็วอ่ะโคตรแรง นั่นแหละ จุดเด่นของฮัตสึเนะซัมเมอร์เลย คือถ้าเอาฮัตสึเนะซัมเมอร์มายืนหน้าสุดอะแม้แต่เอลโนริก็ยังทุบ stun หยุดไม่ทันอะคิดดู มา ถ้างั้นควรเปิดดีไหมสำหรับตู้นี้จิกะซัมเมอร์สำหรับคนที่ไม่ได้ดองโลยังไงก็ต้องเปิดกันอยู่แล้วเนาะหนีไม่พ้น แต่ว่าถ้าวัดกันแค่ในเรื่องของการใช้งานอะตอนนี้สำหรับผู้เล่น End Game อาจจะไม่ค่อยได้หยิบมาใช้บ่อยเท่าไหร่นะ ไม่ว่าจะเป็นใน clan หรือว่าคอนเทนต์อื่น ก็มีตัว sup อื่นที่ดีกว่า อ่าเรียกว่าตัวที่เหมาะกับสถานการณ์มากกว่าจะดีกว่าเนาะ ส่วนใน arena ก็อย่างที่บอกเรายังสามารถใช้ลินอะแทนได้อยู่ ถ้าต้องการพลังป้องกันเวทใน move แรก แถมลินยังมีอ่า buff เพิ่มโจมตีให้กับสายกายภาพได้ด้วยเนาะ คือไม่ใช่ว่าจิกะไม่เก่งนะ ในเรื่องของความสามารถในการ support ถือว่าดีเลย อ่ากลุ่มที่ยังไม่ end game ขาดพวกตัว sup ขาดตัว heal ก็สามารถหยิบจิกะมาใช้ได้อยู่ แถมอ่ะก็น่าจะยังมีอีกหลายคนเนาะที่เลือกจะดองเลเวลของลินเอาไว้ด้วย เพราะว่าลินตอนที่ได้ หก ดาวอะสลับสาย clan ลินแบบดองเลเวลจะเก่งกว่านะทำ damage กับบอสบางตัวได้เยอะกว่า บวกกับในอนาคตครับ ปีหน้าถ้าจิกะได้เซนโยมาบอกเลยว่าโคตรเก่ง จะกลายเป็นตัว must have เลยทันที อ่ะ มา spoil นิดหน่อยก็แล้วกัน เซนโยของจิกะทำอะไรได้ skill ที่หนึ่งของจิกะครับ จากเดิมที่จะเพิ่มแค่พลังป้องกันเวทใช่ไหมพอได้เซนโยอ่ะจะกลายเป็น Gen ที พี ให้กับตัวเองเต็มหลอดทันที ก็คือออก ยู บี ได้เลยตั้งแต่ move แรกนะ เพิ่มพลังป้องกันแล้วก็กาง barrier ดูดซับให้กับทั้งทีมได้เลย โดยไม่ต้องมีใครมา Gen ดี พี ให้อาแถมยังมีความสามารถใหม่อีกอย่างหนึ่งนะ ก็คือกาง barrier ป้องกันเวทให้กับคนที่อยู่รอบๆได้อีกเป็นหมื่นอ่ะ ซึ่งตรงนี้จะทำให้การเล่นครับ เปลี่ยนไปแบบสิ้นเชิงเลย อ่ายกตัวอย่างเช่น ต่อให้จะโดน ยู บี ของ อี โอ หก ดาวใน move แรกอ่ะ ก็ไม่เป็นไรนะ ทั้งทีมก็คือ damage ขึ้นศูนย์ หรือไม่ก็ต่อให้เจอสนวมคาซึมิครับ skill จับมัดใน move แรกอ่ะ อันนี้ก็ไม่เป็นไรเหมือนกันนะ แบบไม่ต้องบีรีมะมาช่วยเลยก็ได้ แต่ตรงนี้อ่ะก็ขึ้นอยู่กับตำแหน่งยืนของเราด้วยนะ กับของคาซึมิอีกฝั่งด้วย เรียกว่าสุดจริงอ่ะ ออก ยู บี ได้เลยกาง barrier ดูดซับ damage ให้ทั้งทีม heal ให้กับทั้งทีม เพิ่ม defense ให้อีก โคตรโกง เล่น combo ได้แบบหลากหลายมาก อ่ะ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างก็แล้วกัน combo คู่กับลูน่า พอมีจิกะมาเพิ่ม defense กับกาง barrier ให้ตั้งแต่ move แรกอ่ะ ก็จะทำให้ skill หักคอครับทำ damage เป็นศูนย์นั่นเอง หมายความว่าลูน่าจะไม่เปลี่ยนเป้าหมายการหักคอไปหาคนอื่น ทำให้ตัวละครที่เราต้องการอะ spam ยู บี ได้แบบรัวๆเลย อย่างในคลิปนี้ ยู บี ติดคันสี่ครั้งอะนี่แหละนะเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงควรเปิดจิกะ เปิดเพื่ออนาคตครับ เซนโยของจิกะต้องอัพเต็มนะ ไหนจะต้องทำจิกะห้าดาวใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวจะมีปลดล็อก limit max level เข้ามาอีก ต้องการเศษของจิกะจากตู้นี้เยอะเลย อ่าถ้าจะให้ดีก็คือประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย เศษครับนะ จะได้สบาย เรียกว่าตู้จิกะซัมเมอร์ครับ ที่มีเปิดฟรีรอบนี้คุ้มมาก อ่ะแล้วก็ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอ่ะ rate การออกตัวของจิกะก็จะได้เพิ่มขึ้นด้วยนะ จากเดิมที่ถ้าเป็นตู้ทั่วไปอ่ะตัว pick up rate จะอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด ใช่ไหมแต่ว่าตัวของจิกะน่าจะได้เพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งจุดห้า เลยอ่ะแถมตู้นี้ครับก็เป็นตู้ Anniversary นะ rate การออก สาม ดาวเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่าอีก ก็คือเหมือนกับตู้ Print Fest นั่นแหละ แค่ไม่มีตัว limit print ในตู้แค่นั้นเอง การฟาร์มสามดาวหรือว่าฟาร์มเศษเกลือก็ทำได้ดีเหมือนกัน แล้วก็อ่ะถึงจิการ่างนี้จะเป็นแค่ตัวธรรมดาไม่ใช่ตัว limit อ่ะถึงในอนาคตครับจะมีเศษให้ซื้อในร้านค้าของ Arena ได้ แต่ว่ากว่าที่จะมีเศษมาให้ซื้ออ่ะเราต้องรอไปอีก หนึ่ง ปีกับอีก สิบ เดือนเลย ตีเป็น สอง ปีเลยก็แล้วกันนะ ก็คือนานมากครับ เปิดตู้นี้ในตอนที่ rate ออกง่ายอ่ะจะสะสมเศษได้ง่ายกว่าเยอะเลยนะ ยิ่งถ้าได้จิกะซ้ำยิ่งดีครับ ขอซ้ำสัก สี่ห้า ตัวได้วะ ถ้าเป็นไปได้ มา มาต่อที่เหลือกันครับ ในส่วนของเซนโย ค่า stat ที่ได้ตอนเริ่มจะมี เอช พี สี่ร้อย อ่า พลังโจมตีเวท ห้าสิบสอง แล้วก็ค่า stat ดี พี อีกหนึ่ง ส่วนความสามารถของ skill ที่เปลี่ยนไปครับ skill ที่หนึ่ง อ่ะ buff เพิ่มพลังป้องกันเวท อันนี้ไม่เปลี่ยนนะ ได้ หกร้อยยี่สิบเจ็ด เท่าเดิม แต่จะได้ความสามารถใหม่ครับ ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือจะ gen ดี พี ให้กับตัวเอง หนึ่งพัน หน่วย หรือก็คือได้ ดี พี เต็มหลอดเลยนะ ใช้ ยู บี ได้ทันที กับจะกาง barrier ครับ ป้องกันเวทนะ ให้กับคนที่อยู่รอบๆได้อีก หนึ่งหมื่นสี่ร้อยห้าสิบ เลย อ่ะ ซึ่งความสามารถทั้งหมดที่พูดมานี้ก็เหมือนเดิม ก็คือทุกครั้งที่ใช้อ่ะจะโดน downgrade ลงไปเรื่อยๆด้วยนะ เหมือนกับตอนที่เพิ่มพลังป้องกันเวทนั่นแหละ downgrade สูงสุด สาม ครั้ง แล้วก็ที่เหลือจะเป็นค่าตายตัว ต่อไปการอัพ rank กับการทำของ สำหรับตัวของจิการ่างนี้เอาจริงๆจะอัพสุดทำของใส่ทุกชิ้นเลยก็ได้ แล้วแต่นะอ่ะใครที่อยากได้ความถึกเพิ่มอยากได้ defense ก็สามารถอัพสุดได้เลย แต่ว่าในเนี้ยผมอัพให้ดูแบบตัวบางที่สุดเท่านั้นเองนะสำหรับใครที่อยากจะให้ ยู บี ออกไวเนาะ ส่วนการอัพ skill อันนี้ก็เหมือนกันครับ สามารถอัพหมดได้ทุก skill เลยอาจถึง ยู บี กับ skill ที่หนึ่งจะเป็นแบบบวก defense แต่ก็สามารถอัพได้ครับ ซึ่งตรงนี้ก็เหมือนกันนะ แล้วแต่ว่าใครอยากจะดองไม่ต้องอัพ skill สุดก็ได้ ขึ้นอยู่กับวิธีเล่นของแต่ละคนอะอย่างใน arena อ่ะถ้าเราอัพ defense ให้พอดี เวลาที่จัดทีมแบบกะสวนเคาน์เตอร์อ่ะคนในทีมก็จะได้ ที พี มากขึ้นเนาะจากการเพิ่ม defense ที่น้อยลง อืมมันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนั่นแหละ สุดท้ายอ่ะการอ่านในเรื่อง อันนี้สามารถอ่านได้หมดเลยนะ ไม่มีปัญหา จะได้พลังโจมตีเวทครับ เพิ่มให้กับจิกะทุกร่างเนาะทำให้จิกะหิวได้แรงขึ้น โอเค ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวตัวของ Chika Summer นะในช่วงของกิจกรรมเปิดฟรี ถ้างั้นสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย